สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีเมถุน ช่วงตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2566 เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของชาวราศีเมถุนอย่างไรบ้างและคลิปนี้สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีสำหรับท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบลัคนาเกิดไม่ทราบเวลาเกิดสามารถดูตามราศีได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปและสำหรับท่านที่ผูกลัคนาไว้แล้วอย่าลืมดูตำแหน่งดาวตั้งรับเพื่อประกอบการพยากรณ์ร่วมด้วยท่านก็จะได้คำพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะและการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนั้นดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระพุธดาวพระพุธยังคงอยู่ในภพเรือนมรณะไปจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ค่ะแต่มีการกุมร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะเสาร์ที่อยู่ในภพเรือนมรณะหมายถึงเรื่องของอาการเจ็บป่วยอาการบาดเจ็บเมื่อดาวตัวตนของท่านมาอยู่ในภพเรือนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของโรคเรื้อรังโรคเก่าๆโรคที่เกี่ยวกับกระดูกและฟันกล้ามเนื้อไหล่แบบนี้หรืออาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับความเครียดที่ทำให้ตัวท่านนั้นเกิดความเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ค่ะและดาวพระพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถต่างๆอะไรที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในบ้านอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงระยะนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังดูแลกันในส่วนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ดาวตัวตนของท่านจะมีการยกเข้าสู่ภพเรือนสุภะได้ตำแหน่งจุลจักรมีการกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นตำแหน่งประเกษตรนะคะดาวคู่นี้เรียกว่าเป็นดาวคู่วางแผนคู่วิชาการเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆจะเกิดในเรื่องของการเดินทางก็ได้การเดินทางเป็นทีมการสื่อสารการติดต่อประสานงานต่างๆจะก่อเกิดความสำเร็จนะคะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ท่านจะเกิดผลดีในช่วงระยะนี้หลายๆท่านก็มีเกณฑ์ว่าถ้ารอคอยกับการขายทรัพย์สินมรดกต่างๆมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการซื้อการขายแล้วก็มีการปิดเคสได้ในช่วงระยะนี้ค่ะดาวพระศุกร์มากลุ่มร่วมด้วยในวันที่ 18 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้น ศุกร์และพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำส่งเสริมกันในเรื่องความสำเร็จในเรื่องของบุญกุศลที่เกิดขึ้นท่านใดที่ได้ทำกุศลมามีการทำทานทำบุญมีการทำสิ่งดีๆไว้ก่อนหน้านี้ผลดีจะส่งสู่ตัวท่านค่ะความสำเร็จมักจะเกิดขึ้น ดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพลมักจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากบริวารในเรื่องความสำเร็จท่านที่ทำอะไรร่วมกับบุตรหลานหรือบริวารมักจะได้รับการส่งเสริมมีการพูดคุยกันมีการทำอะไรให้ก่อเกิดโชคลาภเพราะดูจากตำแหน่งเจ้าเรือนเขาดาวพระราหูไปได้ตำแหน่งเทวีโชคในภพเรือลาภะท่านมีความสำเร็จเป็นลาภผลท่านมีเรื่องราวต่างๆที่จะมาทำให้ตัวท่านนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลาภผลได้รับการสนับสนุนส่งเสริมหากมีปัญหาใดติดขัดคนในบ้านจะร่วมสนับสนุนส่งเสริมแก้ไขหรืออาจจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองให้ชาวลัคนาราศีเมถุนได้รู้สึกโล่งอกโล่งใจมากขึ้นค่ะเรียกได้ว่าความสำเร็จมักจะเกิดขึ้นสำหรับท่านเพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาของท่านเกิดขึ้นได้ง่ายผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือท่านอย่างดีค่ะระยะนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางแล้วก่อเกิดโชคลาภก่อเกิดในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับความสำเร็จเพราะศุกร์ก็ได้ตำแหน่งมหาอุดดาวพระพุธก็ได้ตำแหน่งจุลจักรเพราะฉะนั้นตัวท่านจะเกิดเรื่องของการทำอะไรแล้วสำเร็จได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็ท่านที่มีอาการเจ็บป่วยมีอาการเรื้อรังจากโรคเดิมๆก็จะพบเจอการรักษาที่ถูกทางค่ะอาการของท่านก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะทีนี้เจ้าเรือนเขามาอยู่ในภพเรือนลาภะท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอผู้ใหญ่ที่มาคอยส่งเสริมในเรื่องของลาภผลเรื่องของความสำเร็จก่อเกิดเป็นเทวีโชคเรียกได้ว่าเป็นลัคนาราศีหนึ่งที่ค่อนข้างโชคดีนะคะและเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ในภพวินาศสิ่งที่ยังคงต้องระวังนะคะเพราะว่ามฤตยูยังคงอยู่ในภพเรือนลาภะภพเรือนแห่งลาภผลซึ่งหมายถึงความผันผวนของลาภผลที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะรวมถึงมฤตยูกำลังจะมีการย้ายในวันที่ 8 มีนาคมนี้เพราะฉะนั้นช่วงก่อน 10 วันหรือหลัง 10 วันก่อนที่มฤตยูจะย้ายมักจะส่งผลในเรื่องของลาภผลหากมีสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนต่างๆก็ยังคงเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเพราะว่าหลังจากนี้มฤตยูจะมาอยู่ในภพเรือนวินาศของท่านอาจจะมีการทิ้งท้ายทิ้งทวนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อเจ้าเรือนเขามาอยู่ในภพเรือนวินาศแบบนี้แต่เป็นจุดที่ได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ประเกษตรก็ถือได้ว่า ลาภผลต่างๆก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้นะคะอาจจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเพราะเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในภพสุภะ แล้วก็ในวันที่ 18 จะไปอยู่ในภพการงาน เพราะฉะนั้นทั้งเรื่องของความสำเร็จและจุดของการงานก็ยังมีความผันผวน มีความพลิกแปลงที่จะเกิดขึ้นได้ ท่านจะมีทั้งโชคลาภแล้วก็มีทั้งเรื่องที่อาจจะต้องระวังในส่วนที่การเอาเงินไปลงทุนเพิ่ม หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานก็อาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ค่ะดาวอังคารทำตำแหน่งถึงดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงาน ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเกณฑ์ปัญจมหาบุรุษโยค ดาวเจ้าเรือนการงานทำตำแหน่งจตุโกณเป็นตำแหน่งที่ต้องต่อสู้นิดนึงนะคะในเรื่องของการงานก็จะมีทั้งส่วนที่มีคนเข้ามาผลักดันส่งเสริมร่วมคิดร่วมทำอะไรด้วยหลังจากวันที่ 18 ไปแล้วนะคะศุกร์มาได้ตำแหน่งมหาอุดกุมร่วมพฤหัสในเรือนการงานบริวารมักจะให้ความร่วมมืออย่างดีในเรื่องของการงานท่านที่ทำอะไรในต่างที่ต่างถิ่นในต่างประเทศหรือทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติท่านมักจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนหรือว่ามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะในช่วงระยะนี้ค่ะดวงดาวแต่ละดวงจะมีทั้งจุดที่ดีแล้วก็จุดที่เสียนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องราวที่อะไรที่เป็นจุดดีก็ท่านก็ส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นส่วนสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็ระวังในส่วนนี้กันด้วยค่ะเพราะว่าเราเห็นจากดาวมฤตยูที่กำลังจะมีการย้ายก็ระวังในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมิตรหรือว่าเรื่องของเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทเพื่อนที่ดีๆกันแบบนี้อาจจะมีการผิดใจโดนใส่ความแบบนี้เกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมีการหักหลังกันได้ในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้ที่ดาวเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ในภพเรือนวินาศค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะดาวพระเสาร์เมื่อเป็นเจ้าเรือนมรณะอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินของท่านก็มีเกณฑ์ว่าสิ่งต่างๆก็อาจจะกลับฟื้นคืนสู่สภาพดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเสาร์จะย้ายไปอยู่ภพเรือนสุภะอยู่ในบ้านของพระราหูนะคะเรียกว่าดาว3ตำแหน่งจะทำตำแหน่งที่เป็นปริวัติเกษตรคือมีการสลับเรือนกันทั้ง3เรือนเสาอยู่เรือนราหูราหูมาอยู่เรือนพฤหัสและพฤหัสไปครองตำแหน่งราชาโชคในภพเรือนลาภะแบบนี้เชื่อได้ว่าหลังจากนี้อีกไม่นานนะคะชาวราศีเมถุนจะได้รับในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหรือว่าท่านใดที่รอคอยกับการซื้อการขายอสังหาการได้รับมรดกต่างๆก็มักจะเป็นลาภผลสัมพันธ์ไปถึงเรื่องของการงานส่งไปถึงเรื่องของสิ่งที่ท่านจะได้มีเงินมาลงทุนให้ได้หายอกหายใจคล่องขึ้นแล้วก็ต่อยอดไปถึงเรื่องของกำไรให้ท่านได้เบาอกเบาใจนะคะ ในดวงดาวแต่ละดวงจะมีทั้งดีทั้งเสียนะคะ เรียกว่าในดีมีเสียในเสียมีดี เพราะฉะนั้นก็ต้องพึงระวังในจุดที่เป็นจุดที่อาจจะเกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ชาวราศีเมถุนมักจะเป็นคนที่มี2บุคลิก2อารมณ์ อารมณ์แปรปรวนง่าย เปลี่ยนแปลงง่าย ท่านต้องควบคุมภาวะอารมณ์และจิตใจให้มั่นคงค่ะ หลังจากนี้ไปเกณฑ์ชะตาของท่านจะเจอเรื่องราวดีๆ หลังจากที่เจอเรื่องร้ายๆมาเยอะแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะและสำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักเรื่องของหัวใจนั้น แน่นอนว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านยังคงมาแฝงเกษตรในภพเรือนการงาน คู่ครองคนรักมักจะส่งเสริมในเรื่องของการงาน หรือว่าท่านที่ทำอะไรร่วมกับคู่ครองคนรักมีการทำงานร่วมกัน จะเป็นจุดที่ส่งเสริมกันอย่างดีค่ะ และในช่วงหลังจากวันที่ 18 กุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์จะมากุมร่วมได้ตำแหน่งมหาอุด เรียกได้ว่าศุกร์ใช้ทายในเรื่องหัวใจเรื่องความรักด้วย ในช่วงระยะนั้นมีเกณฑ์ชัดเจนว่าคนโสดจะได้พบเจอความรักจากเรื่องของการทำงาน ได้ทำงานร่วมกัน หรือว่าการทำงานนำพาไปให้พบเจอกับคนที่ดีๆ อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอชาวต่างชาตินะคะสำหรับชาวราศีเมถุน เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ หรือหลายๆท่านที่ไม่มีความรักก็มีเกณฑ์ว่าจะโดดเด่นในเรื่องของการงานค่ะ เนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ หากในทักษะของท่าน ดาวศุกร์ไม่ได้เป็นกาลี หรือว่าเป็นกาลีก็อาจจะมีความเสื่อมไปของดาวดวงนั้น เรียกว่าทักษะก็เป็นตัวน้ำจิ้มที่มาใช้ดูประกอบในเรื่องของดวงดาวแต่ละดวงค่ะ และสำหรับชาวเมถุนนั้น ท่านต้องควบคุมภาวะอารมณ์ให้มั่นคงให้นิ่งพอนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมีความศรัทธาในตัวเอง แล้วก็ยอมรับในความเป็นตัวตนของคนอื่น ท่านก็จะสามารถปรับเนื้อปรับตัวได้ในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองค่ะสำหรับคู่ของท่านนะคะ หากไม่ได้มาส่งเสริมเรื่องความรุ่งเรืองความเจริญ หรือว่าเรื่องของการงานให้ท่านตัดออกไปได้เลยค่ะ เพราะว่าสิ่งต่างๆอาจจะมาไม่เต็มร้อยแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าคู่แท้ของท่านต้องส่งเสริมในเรื่องการงาน แล้วหลังจากวันที่ 18 เมษายนช่วงวันที่ 19 เมษายนดาวเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนปัตตนิหรือคู่ของท่านจะมาทำตำแหน่งโยกอยู่ในภพเรือนลาภะเรียกว่าโยกหลัง จะหนุนหลังคอยส่งเสริมเป็นลาภผล ได้คู่เป็นลาภผล ส่งเสริมกันเป็นคู่แท้ต้องช่วยกันส่งเสริมความร่ำรวย ส่งเสริมการงานหากไม่มีเงินมาต้องอยู่ด้วยกันแล้วมีเรื่องราวดีๆช่วยกันด้วยกันแบบนี้ค่ะสำหรับดวงชะตาโดยรวมของท่านก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดวงดาวค่อนข้างดีเลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขอให้โฟกัสไปในเรื่องของการงาน ซึ่งดาวพฤหัสค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็ มีการเดินเสริเรียกว่าบางท่านที่มีการเปลี่ยนงานก็จะมีการเปลี่ยนไปสู่เรื่องราวที่ดีๆมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเร็วๆการตัดสินใจเร็วแต่บางครั้งการตัดสินใจเร็วก็อาจจะทำให้ผิดพลาดได้นะคะเพราะว่าดวงดาวแต่ละดวงถึงแม้จะไม่กระทบกับตัวท่านหมดแต่ก็ยังอยู่ในจักรราศีซึ่งกระทบกับตัวท่านกระทบกับชาวราศีเมถุนทุกดวงจะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับผลของบุญเก่าของแต่ละท่านด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะท่านที่มีการผูกลัคนาแล้วอย่าลืมนำตำแหน่งดาวตั้งรับมาพยากรณ์ร่วมด้วยค่ะการพยากรณ์โดยรวมนี้สามารถใช้ได้แค่ประมาณ 50% เท่านั้นของบุคคลทั่วไปขอให้โชคดีกันทุกท่านสำหรับชาวเมถุนสู้ๆกันต่อไปกับภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะถดถอยแล้วก็มีปัญหากันเยอะกับภาวะโรคระบาดด้วยนะคะขอให้ทุกคนผ่านพ้นทุกๆเรื่องราวที่ไม่ดีตั้งสติแล้วก็ใช้ในเรื่องของเหตุผลใช้ในเรื่องของ การที่จะชะลอสิ่งต่างๆที่ควรจะตัดสินใจเร็วก็เร็วสิ่งต่างๆที่ควรจะใช้เวลาก็ใช้เวลาให้ความคิดนั้นเรียกว่าแตกยอดออกไปมั่นใจว่าสิ่งที่จะทำสิ่งที่จะตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องดีนะคะแต่เชื่อได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างค่อนไปในทางที่ดีสำหรับชาวเมถุนอย่างแน่นอนค่ะและท่านที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่ายทัก LINE ID มาได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปสำหรับท่านที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยตำนานชาติเวรและการดูในเรื่องของนิทานกรรมก็ดูได้ใน playlist ค่ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะจัดคลิปพิเศษสำหรับการโยกย้ายของดาวมฤตยูซึ่งจะกระทบต่อชาวราศีเมถุนอย่างไรบ้างสำหรับท่านที่มีการผูกลัคนาแล้วมีดาวใดตั้งรับเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเมื่อดาวมฤตยูมาอยู่ในภพเรือนวินาศของท่านแล้วไปเจอกับดาวตั้งรับแต่ละดวงจะกระทบตัวท่านในเรื่องใดแล้วต้องระวังในเรื่องใดไปอีก7ปีนะคะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยค่ะมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปพิเศษสวัสดีค่ะ